ปราสาทหินพนมวัน ประวัติการดำเนินงาน กรมศิลปากร ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานปราสาทพนมวัน ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม ห้าสิบสาม ตอนที่ สามสิบสี่ หน้า หนึ่งห้าสองหก ถึง หนึ่งห้าสามห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และประกาศกำหนดขอบเขตโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งหนึ่งห้า ตอนพิเศษ แปดสิบสาม ง หน้า เจ็ด ถึง แปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าสี่หนึ่ง มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยหกไร่ ห้าสิบหก ตารางวา ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรมศิลปากรดำเนินโครงการขุดแต่งและบูรณะปราสาทพนมวัน และจัดตั้งศูนย์การศึกษาอบรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์โบราณสถานประเภทหินตามวิธีอนัตติโลชิต ร่วมกับรัฐบาลฝรั่งเศส โดยสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิศ จะส่งผู้ชำนาญการบูรณะที่เคยผ่านงานการบูรณะปราสาทหินพิมายและปราสาทหินพนมรุ้ง มาถ่ายทอดความรู้ด้านการบูรณะปราสาทหินให้แก่บุคลากรของกรมศิลปากร และตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำการบูรณะโบราณสถานในส่วนที่เหลือ ได้แก่ ปราสาทประธาน ปรางค์น้อย และระเบียงคด ปราสาทประธาน ก่อสร้างด้วยหินทราย ศิลาแลง และอิฐ ปราสาทประธานเป็นสถาปัตยกรรมหลักที่สำคัญที่สุด ตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของลานปราสาทชั้นใน หันด้านหน้าไปทางทิศตะวันออก มีองค์ปราสาทประธานอยู่ด้านหลังและด้านหน้า ก่อสร้างเป็นอาคาร มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียกว่า วิหาร โดยมีอันตราหรือฉนวนทางเดินเชื่อมกับปราสาทประธาน ที่ตั้ง ปราสาทพนมวัน ตั้งอยู่ที่บ้านมะค่า ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ในส่วนที่ตั้งปราสาทพนมวัน ตั้งอยู่บนเนินดินสูงกว่าบริเวณโดยรอบ ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มและทุ่งนา ทางด้านทิศเหนือเป็นที่ตั้งของบ้านมะค่า ถัดลงมาจากบ้านมะค่าทางด้านทิศใต้ประมาณ สองร้อย เมตร มีร่องรอยคันขอบบารายณ์หรือสระน้ำขนาดใหญ่ ขนาดกว้าง ห้าร้อยสี่สิบ ยาว หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ทางด้านทิศตะวันออกของปราสาทพนมวัน มีบารายณ์ขนาดกว้าง สองร้อยห้าสิบ เมตร ยาว สี่ร้อยสี่สิบ เมตร ชาวบ้านเรียกว่า สระเพง ใกล้กับบารายณ์มีเนินดินอีกแห่งหนึ่ง เรียกว่าเนินออพิม พบสิ่งก่อสร้างเป็นอาคารที่สร้างด้วยศิลาแลงหนึ่งหลัง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ